คณะกรรมการแก้ปัญหาวัดหิรัญญารามหรือว่าวัดบางคลานที่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.ยังคงเร่งตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าของวัดบางคลานซึ่งล่าสุดตรวจสอบไปแล้ว80%ส่วนที่เหลือเป็นวัตถุโบราณที่ต้องรอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการตรวจสอบ ส่วนคณะกรรมการซึ่งทำหน้าที่ในการแก้ปัญหาด้านคดีความปิดคดีไปได้แล้ว6คดีจากคดีความของชาวบ้านและทางวัดเกือบ80คดีที่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนค่ะ พันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลาผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ2เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง2ชุดชุดแรกประกอบด้วยเทศบาลบางคลานผู้แทนจากสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดผู้แทนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาและตัวแทนกรรมการวัดชุดรักษาการเพื่อมาหารือในการเปิดวัดและส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการนำทรัพย์สินมีค่างาช้างและพระพุทธรูปโบราณกว่า100รายการที่อยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสหลังเก่ามาให้ชาวบ้านได้รับชมรวมทั้งการทำความสะอาดวัดและจัดงานทอดกฐินในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดวัดให้ชาวบ้านได้มาร่วมทำบุญด้วย ส่วนการประชุมคณะที่2จะหารือในรายละเอียดการจัดกฐินซึ่งปีนี้ไม่สามารถหาเจ้าภาพหลักได้ทันค่ะจำเป็นต้องจัดในลักษณะกฐินสามัคคีส่วนเจ้าอาวาสที่ชาวบ้านต่อต้านไม่ได้ประวารณาจำพรรษาที่วัดบางคลานก็เลยไม่สามารถรับผ้ากฐินได้แต่มาร่วมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้ชาวบ้านบอกไม่ได้ห้ามค่ะ